จะฟรีแลนซ์จะออนไลน์ก็ออกรถได้เพียงแค่มีเอกสารตามนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Q&A สวัสดีครับ อยู่กับนันนะครับ ISUZU โค้วยู่ฮะขอนแก่นนะครับสำหรับอาชีพที่เปิดใหม่เลยนะครับ ก็เป็นอาชีพเขาเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์กันแล้วกันนะครับ เป็นฟรีแลนซ์แต่ว่าจะมีสังกัดมารองรับนะครับ อย่างเช่นอาชีพของ Line Man Grab Flash นะครับ จะทำงานได้ 2 ตัวนะครับ จะเป็นทางด้านของบริษัทที่จ้างโดยตรง หรือว่าจ้างแบบเป็นฟรีแลนซ์นะครับ อย่างเช่นรถร่วมนะครับ ตัวอย่างก่อนนะครับ ถ้าเป็นของบริษัทโดยตรงก็แน่นอนครับ เอกสารบัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนเนี่ยมีให้แน่นอนครับ ถ้าผ่านบริษัท แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับการเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ก็คือจ้างโดยที่เรามีรถอยู่แล้ว หรือเราไม่มีรถนะครับ มีหน้าที่มาขับรถให้เฉยๆนะครับ ตัวนี้เอกสารง่าย ๆเลยนะครับ ก็เป็นหนังสือว่าจ้างนะครับ หนังสือว่าจ้างเนี่ยสามารถทำได้นะครับ โดยกรณีที่เราได้รับว่าจ้างจากบริษัทให้มาขนส่งนะครับ ก็จะมีเอกสารการขนส่งนะครับ อย่างเช่นบิลนะครับ เกี่ยวกับปลายทางและก็ต้นทางของผู้รับผู้ส่งนะครับ มูลค่าของหรือว่ามูลค่าในการขนส่งแต่ละครั้งก็จะอ้างอิงได้นะครับ เป็นรายได้ของเราได้ ถ้ารับเงินสดเราต้องมีเอกสารที่ชัดเจนนะครับว่าระบุรับต่อครั้งในการขนส่งเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเข้าบริษัทหรือว่าเข้าเกี่ยวกับบัญชีธนาคารนะครับ ก็เป็น statement ย้อนหลัง 6 เดือนเช่นกันนะครับ เอกสารง่ายๆนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับ จากใบรับรองเงินเดือนกับสลิปเงินเดือน ก็เปลี่ยนแค่เป็นหนังสือว่าจ้างแทนนะครับ แล้วก็ใช้ statement ย้อนหลัง 6 เดือน เช่นกันนะครับ อีกหนึ่งอาชีพที่เป็นกระแสฮิตเลยตอนนี้นะครับ หลายหลายคนก็อาจจะร่ำรวยกับอาชีพนี้ไปแล้วนะครับ อาชีพของออนไลน์นะครับ ออนไลน์ก็มีหลายแบบนะครับ ทั้งขายออนไลน์นะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นนักสตรีมมิ่งเกมนะครับ ตัวนี้รายได้ถามว่ารายได้เขาได้มายังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ การลงทะเบียนของอีเมลนะครับ ตัวนี้เราจะอ้างอิงจากการลงทะเบียนอีเมลนะครับ ตัวนี้จะมีประวัตินะครับว่าเราเริ่มลงทะเบียนวันไหน มันจะใช้โยงเกี่ยวกับการที่เราเริ่มทำงานอย่างน้อย 1 ปีเช่นกันนะครับ ยิ่งเรามีผลงานในอีเมลเยอะๆ หรือว่าออกสื่อเยอะๆนะครับ ตัวนี้เราจะอ้างอิงได้ แล้วก็รายได้ที่ทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะครับให้มานะครับ ตัวนี้มันจะมีการประเมินแต่ละเดือนให้นะครับว่าได้เท่าไหร่ ซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยรายได้ต้องไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ เราจะเอามาประเมินเป็นรายปีนะครับ แล้วก็มาหารกัน ส่วนตัวนี้มันจะมีเอกสารเกี่ยวกับหน้าที่เราสามารถปริ้นออกมาได้นะครับ ก็คือการชำระเงินต่างๆ หรือว่า รายได้ที่เข้ามาต่างๆนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถตรวจสอบได้นะครับ เราก็ปริ้นแค่ตัวนี้นะครับ ใช้อ้างอิง แล้วก็แคปหน้าจอตัวเพจหรือตัว Facebook นะครับ ถ้าเป็น YouTube นะครับ ก็จะมีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ YouTube ก็จะให้แน่นอน เอกสารบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเช่นกันนะครับ เซ็นต่อหน้า Finance เท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอาชีพฟรีแลนซ์อาชีพออนไลน์ อาชีพอะไรก็ออกรถได้ เพียงแค่ใช้เอกสารตามที่แจ้งไว้นะครับ Q&A EP หน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ หากชมคลิปนี้เสร็จแล้ว ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ ก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตอบกันใน EP ต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ ในครั้งถัดไปนะครับ และติดตามช่องทางข่าวสารอื่นๆได้ข้างบนนี้เลยนะครับ คิดถึง ISUZU คิดถึงโค้วยู่ฮะนะจ๊ะ บ๊ายบาย